Ain't no way.
เอาล่ะทุกคนก็ ตอนนี้นะผมเราอยู่กับเกม All Star นะผม รู้สึกว่ามันมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เข้ามานะผมแต่ว่าก็เป็นแค่สี่ดาวเนาะนั่นก็คือกาโร่นั่นเองนะผม ซึ่ง ก็ทุกคน น่าจะไม่คาดคิดหรอกมั้งว่ากาโร่จะเข้ามา ตอนแรกน่าคนดูน่าจะแบบว่าเออ รอผมรู้ว่าหลายๆคนน่าจะรอแบบว่าตัว อ่า เขาเรียกอะไรนะตัวของไซตามะ แต่อยู่ๆกาโร่ก็เข้ามานะผมก็พอดีว่า ตัวของอ่า เขาเรียกอะไรอะตัวของ จีนอสนะผมจะได้มีเพื่อนกันสักทีนะผมก็คือกาโร่นั่นเองนะผมนะ ไหนๆก็เอาเข้ามาแล้วนะผมก็กาโร่นั้นเป็นตัวสี่ดาวนั่นเองนะผมนี่ อันในอนาคตน่าจะมีตัวห้าดาวเข้ามานะผมน่าจะเป็นห้าดาวกาโร่เข้ามาแน่นอนนะผมเพราะว่ากาโร่ตัวนี้สี่ดาวนะผมแน่นอนนะผมว่าครั้งหน้าน่าจะมา ห้าดาวไม่ก็แบบว่าอยู่ไปโผล่หกดาวเลยก็ได้นะผมเนาะ โอเคกาโร่ stat กาโร่นะผมอ่าความเร็วนะผมอยู่ที่สี่นะผมระยะอยู่ที่ยี่สิบห้าแล้วก็ใช้ อ่าพลังโจมตีอยู่ที่ห้าร้อยนั่นเองนะผมโอ้ก็ถือสี่ดาวก็ห้าร้อยเลยอะนะผมก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู skill ของกาโร่กันเลยนะผม let's go เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินไปเรียบร้อยนะผมตอนนี้ โอเค เรามาดูส่วนของกาโร่กันบ้างนะผมมา นี่ส่วนของกาโร่นะผมนี่ก็รูปลักษณ์เป็นแบบนี้นะผมก็ถือว่าเท่นะ แล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็น เป็น เอ แอล อี หรือเปล่าทรงกลวยใช่ปะ อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะผมมาดูกัน น่าจะใช่นะ เอ แอล อี ทรงกลวยนะผม damage อยู่ที่ห้าร้อยเหมือนเดิมนะผม stack ระยะยี่สิบห้านะผมความเร็วในการโจมตีนี่สี่นะครับผม นี่มาดูการโจมตีของมันกัน อ้าวผมลืมเปิด มา อ๋อเป็นท่าแบบว่าไปหานะผมนี่ อุ้ย สายน้ำทลายหินไปน่ะ โอ้โหโคตรเท่ไม่รู้ว่าจำ skill มันไม่ได้แล้วอ่ะของกาโร่นะผม เคยดูแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยได้แบบแต่ชอบนะเอาจริงตัวเนี้ย กาโร่นะผมชอบมากนะผมอ่ะโอเค ใช้เงินอยู่ที่หกร้อยนะผมในการอัพระยะอยู่ที่ห้านะผมความเร็วนี่ไม่เพิ่มนะผมเพิ่ม damage อีกห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะผมอ่ะอัพไปนะผม ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งพันนะผมแล้วก็ ระยะนี่เอ้ยไม่ใช่พลังในการโจมตีนี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ระยะสามสิบ ความเร็วอยู่ที่สี่นะผม ก็ถือว่าเร็วอยู่นะเอาจริงนะผมสำหรับมือใหม่แบบ เวลศูนย์นี่ถ้าเกิดเข้าตู้นี่คือสุ่มได้เลยนะผม อ่ะโอเค อัพขั้นที่สองนะผมจะใช้เงินอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะผม ระยะไม่เพิ่มความเร็วไม่เพิ่มแต่เพิ่ม damage อีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะผมโอเคอัพไป ตอนนี้ damage อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบ นะผมระยะอยู่ที่ สามสิบ ความเร็วอยู่ที่ สี่ นั่นเองนะผม ก็ถือก็เป็นตัวสี่ดาวที่ ก็ถือว่าดีนะผมดีดีสำหรับมือใหม่แบบมือใหม่จัดเลยอะนะผม โอเคใช้อ่าขั้นที่สามใช้เงินอยู่ที่ แปดร้อย ระยะอยู่ที่ ห้า แล้วก็อ่าความเร็วนี่จะเพิ่ม <laughs> ผมพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วตอนนี้อ่าเพิ่มระยะอยู่ที่ห้านะผมแล้วก็อ่าความเร็วนี่ศูนย์นะผมแล้วก็เพิ่ม damage อีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้านะผมโอเค up ไปตอนนี้ damage อยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ระยะอยู่ที่ สามสิบห้า แล้วก็ความเร็วเอ้ยความเร็วนี่อยู่ที่สี่นะผม ก็ท่ายังเป็นท่าเดิมอยู่เนาะแต่ระยะนี่รู้สึกจะไกลขึ้นนี่ ก็ถือโอ้โหเป็นตัวสีดาวที่ดี ดีดีเหมือนกันนะเนี่ย นะผม อ่ะมาดูกันนะผมสำหรับ ขั้นต่อไปนะผมอยู่ที่ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพัน นะผมระยะที่ห้า อ่า ไม่เพิ่มไม่เพิ่มความเร็วนะผมแล้วก็เพิ่ม damage อีก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่นั่นเองนะผมมาดูกัน รอบนี้จะเป็น แอล อี แบบ ทรงกลมนะผมอุ้ยเดี๋ยว รู้สึกจะ warp ไปหาปะ อืมใช่เลยนะผม skill รู้สึกเหมือน smooth นะคนดูดูดิ แต่ทำไมสีมันดูแปลกๆอะคนดู กูกระโดดมันเป็นสีเขียวยังไงไม่รู้อะรู้สึกผมรู้สึกเป็นสายเขียวขึ้นมาเลย <laughs> เอาเอาว่าช่างมันเถอะนะผมโอเค ก็ขั้นต่อไปตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า นะระยะอยู่ที่ สี่สิบ โอเคขั้นต่อไปนะผมอ่าใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ระยะจะเพิ่มระยะอยู่ที่ สิบห้านะผมโอ้ แล้วก็ความเร็วนี่ไม่เพิ่มนะผมแล้วก็เพิ่ม damage อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะผม โอเค up ไป นี่คือขั้นสุดท้ายแล้วผมนี่ up ห้าขั้นนั่นเองนะผมสำหรับกาโร่นะผม damage อยู่ที่ หกพันแปดร้อยแปดสิบห้า ก็ถือว่าดีนะผมดีสำหรับมือใหม่แบบมือใหม่มากนะผมมือใหม่แบบเวลศูนย์เลยนะผม เวลศูนย์เวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีตัว damage ดีๆคือกาโร่ตอบโจทย์นะผม นะผมเออเนี่ยดูดิ นี่เท่มาก ดูดูเท่มากคนดู เข้าไป warp ดูดิ แล้วผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมวันนี้บ๊ายบายนะผมทุกคน อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะคนดู
It's like I'm falling away from everything I love. Holding out to something I'll never
Would you never stop